ช่วงที่2ครับของคิวทอง OnTv นะครับโดยบก.จุ้ยกับบีแหลมสิงห์นะฮะ
ครับ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าเราจะเล่าขานตำนานคิวนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับและคนที่จะเล่าเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คงต้องเป็นคุณศักดารัตนสุบรรณนะฮะไปดูช่วงนี้กันนะฮะ
ครับตอนนี้ ครับ
ในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับ เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับกลับมาครับในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับวันนี้เราอยู่กับคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ดาครับ
สวัสดีคุณจุ้ยสวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้คงจะให้พูดถึงที่มาที่ไปครับของการกำเนิดนะครับหนังสือนิสานคิวทองหนังสือสนุกเกอร์เล่มแรกของเมืองไทยครับมีแนวคิดอย่างไรครับถึงทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับ
คืออย่างนี้นะคิวทองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่มี นโยบายที่จะมาเปิดเป็นหนังสือ รายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์
ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็เขียนอยู่ที่เดลินิวแห่งเดียว แต่ก็ มีป๋าธนิตตันติเมธเนี่ย ก็อยากให้ ไปเปิดคิวทองที่สำนักงาน ที่อาคารมิตรเ
มิตรเดือนเด่น
ครับ
ดือนเด่น
ครับ
ที่ตอนนั้นเขากำลังเปิดโต๊ะสนุกอยู่ ก็ให้ธงชัยแซ่ลิ้มเนี่ยเป้าสิทธิ์ชอยเนี่ย มาตามว่าให้ไปประจำ นั่งประจำอยู่ที่แฟลตของแกเลย
ครับ
ครับ
โดยแกจะ รับผิดชอบเรื่องหนังสือทุกอย่าง
อืม
ตั้งแต่ห้องทำงานตั้งแต่ อุปกรณ์การเขียนการพิมพ์ทุกอย่างเลย
ครับ
ครับ
แกเตรียมไว้พร้อมหมดผม
โอ้
มีกาน้ำร้อนไปอันเดียว
<laughs> ครับ
มีหิ้วกาไอ้น้ำร้อนแบบเดียวก็ไปถึงก็เข้าทำงานได้เลย
อืมครับ
ก็ปรากฏว่า ออกคิวทองตั้งแต่ฉบับ แรกก็ปี 2527
ครับ
นี่ปีหน้านี่จะครบ30
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
ก็ คุณจุ้ยก็ยังเข้าไปอยู่เนี่ยตอนใหม่ๆตอนนั้นก็
ครับครับเข้าไปอยู่ครับสำนักงานในช่วงอาคารมิตรเดือนเด่นประตูน้ำนะครับ
ยัง เข้า
อืม
ใช่ตอนนั้นตอนจัดตอนนั้นก็เริ่มบูมขึ้นมา
ครับ
เราก็เลยเปิดเป็นหนังสือนิตยสารคิวทองขึ้นมาเป็นรายเดือน
ครับ
ผมยังจำได้เลยว่า
ครับ
ร่วมกับหมู่โฮมเนี่ยคุณเรวัตสนธิขันธ์
ครับ
ครับ
ปกคิวทองฉบับแรกเนี่ย ก็ปรากฏว่าหน้าปกเนี่ย เป็น เทพเทียนชัย
อ่า
ตลกรุ่น
ครับ
อืม
เก่าเลยเทพเทียน
ครับ
ครับ
ชัย
ครับ
นะ นั่นแหละพอเปิดมาก็ตอนนั้นเทพเทียนชัยดังมาก
อืม
ดังเพราะว่าต๋องเติงอะไรก็ยังไม่เกิดเนี่ยเพราะช่วงนั้น
ครับ
ก็เลยเอาเทพเทียนชัยเนี่ยมาขึ้นปกแล้วถัดมาก็มีเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยพอถึงฤดูกาลอย่างตรุษจีนก็เอา
ครับ
พวก ดาราพวกอะไรเนี่ยมาแต่งเป็นชุดนิ้วชุดอะไรขึ้นปก
อืม
สามารถพยัคฆ์อรุณอะไรพวกนี้ที่เพิ่งแยกกันสามารถ
อ่าครับ
มาร่วมงานของคุณสุนทรจารุมน
ครับ
ครับ
เปิดเหมืองแร่ก็เพิ่งแยกกันไปมีสามารถเขาทรายสมรักอะไรกันมากันหมด
อืมครับ
ก็เปิดคิวทองอยู่ที่อาคารมิตรเดือนเด่นนะประมาณสักปี 2539 ผมก็ไปเป็นผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทย
ครับ
ครับ
ซึ่งเปิดใหม่เป็นเพื่อนของสุนทรก็ คุณสมนึกเขาก็เปิดหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยขึ้นมา
อืม
ผมก็เลยต้องย้ายตัวจากอาคารมิตรเดือนเด่นเนี่ย ไปอยู่ที่หนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยที่เปิดใหม่
ครับ
ครับ
นะฮะตอนนั้นก็ เริ่มเปิดขึ้นมาฮือฮาหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยเพราะว่ามันเอายุคเก่าที่เมื่อ 30-40 ปีก่อนเนี่ย เอามาทำใหม่
ครับ
ผมก็ไปดึงสุเทพสิงโตสุเทพเหมือนประสิทธิเพชร
อ่า ครับ
มานะแป้ปันสมชายเลิกดีรุ่นเก่าๆเนี่ยสุคนชัยอาลีเอามาประจำกองบก.ก็ ทำกันอยู่พักหนึ่ง
ครับ
อยู่ปีหนึ่งก็ ไปได้เรื่อยๆแต่ว่าหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยยุคหลังเนี่ยมันไม่ได้รับความนิยม
อืม
อืม
เนี่ยพอผมแยกตัวมาปุ๊บป๋าเทนนิสก็เริ่มเหงาเริ่มหงอยละ
ครับ อ่า
เพราะว่าหนึ่งเคยอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ปี27เนี่ย10
อ๋อ
ใช่ครับ 10 กว่าปี
กว่าปีมาเนี่ย แกเริ่มหงอย แล้วพอปี40นั้นผมก็กับสุนทรนี่ก็ไปคุมนักสนุกเกอร์ไปที่สาธารณรัฐไอร์แลนด์ ไปชิงแชมป์โลกนะครับ
ครับ ครับ
ไปได้ วันที่3ปรากฏว่าป๋าเทนนิสเสียชีวิต
อืมครับ
อืม
เมื่อปี 40 ทางนี้แจ้งไปปุ๊บผมก็รีบกลับเดินทางกลับเลยทั้งที่สนุกเกอร์เขายังไม่แข่งเลยไปถึงวันที่3เนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
นะ
ครับ
ก็เลยกลับมาร่วมงานทันพิธีกงเต็กเขาพอดีวันสุดท้าย
อืม
อืม
ก็ไปร่วมส่ง วิญญาณป๋า ที่สระบุรีด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยที่เราได้ผู้สนับสนุนแบบจริงจังนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าป๋าเทนนิสเนี่ยผมว่าแกทุ่มเทให้กับสนุกเกอร์มาก นักสนุกเกอร์ดังๆที่เกิดขึ้นมาทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลมสุรินทร์ต่ายพิจิตรธงชัยแซ่ลิ้มอุดรเมืองชน
ครับ
หรืออีกหลายคนเนี่ย
ครับ
อยู่ในการดูแลของป๋าเทนนิสทั้งหมด
อืมใช่ครับ
อืม
สมัยก่อนไม่มีสมาคมไม่เคยมาช่วยเหลือสักบาทเดียว
ครับ เพราะว่าป๋า
ครับ
ส่ง
นี่ต้องบอกว่าเดินทางไปกับนักกีฬานะครับเป็นผู้จัดการทีมให้
ครับ
คุมทีม
สนับสนุนตลอด
อืม
ไป
เวลานะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นปูชนียบุคคลของวงการสนุกเกอร์
แล้ว เวลาไปต่างประเทศไปอะไรก็ดีเนี่ยป๋าเป็นคนออกเงินทั้งหมด
ครับ
ทั้งค่า ตั๋วนักกีฬาค่าที่พักและแกคุมไปด้วย
อืมครับ
สมัยนั้นก็ต้องบอกว่าสมาคมก็ยังไม่ได้เข้ามา มีบทบาทเท่าไหร่เพราะช่วงคุณมริศเคยเป็นนายกอยู่
ครับ อืม
พอมีการแข่งขันระดับโลกนี่ ระดับเอเชียเนี่ยป๋าเทนนิสเนี่ยก็คุมไปในนามของ ตัวแทน จนรู้จักกันทั่วโลกนักกีฬาทุกชาติทุกอะไรเวลาจะกินอาหารเนี่ยต้องมา ที่ห้องพักนักกีฬาไทยเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์โอ้ยมากัน
อุปกรณ์พร้อม
กินกัน เพราะป๋านี่เวลาไปเนี่ยเหมือนก็เอาครัวไปด้วย
อืมครับ
อืม
แกก็ออกไปซื้ออาหารอะไรการกินมา
ครับ
ปรุงกันที่โรงแรม
อืม
มาทำอาหาร
ครับผม
กินกัน
ครับ
นะ
พี่แดงครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งหลังจาก คิวทองเนี่ยดำเนินเป็นหนังสือนิสาไปเรื่อยมันมีช่วงหนึ่งที่เป็นทำแท็บลอยด์ นะช่วงนั้น
ก็พอดีตอนนั้นก็มี คุณวัฒนา
ครับ
หรือว่าคุณตึง
อืม
นะถึง
ครับ
ที่หัวหน้าข่าวกีฬา
แนวหน้า
หนังสือพิมพ์แนวหน้า
ครับ
ก็มาช่วยทำหนังสือก็ยุให้ออก หนังสือรายสัปดาห์
สัปดาห์ ครับ
ผมก็เลยเอาเมื่อมีพรรคพวกมาช่วยก็เลยออกรายสัปดาห์ขึ้นมา
อืม
อืม
เป็นหนังสือแบบแท็บลอยด์
ครับ
ครับ
คล้ายๆว่าก็ ประมาณสัก48 หน้าเป็นขาวดำทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ออกมาอยู่ได้สัก2 ปีได้มั้ง
ครับ
2 ปีได้
ครับ
ทีนี้มันทำไม่ไหวอ่ะเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีคนช่วยมีอำนวยศักดิ์มี ถึงเนี่ยก็ไม่ค่อย ช่วยเท่าไหร่ก็เลย
ครับ
ออกมาได้2 ปีก็เลยต้องเลิกไปก็เหลือแต่คิวทอง
ครับ
รายเดือน
ครับ
ครับ
ซึ่งปีหน้าเนี่ยก็จะครบ30 ปีแล้ว
30 ปี
ครับผม
กับ ปีหน้าก็ต้อง
จะจัดใหญ่ไหมครับ
ฉลอง
ฉลองใหญ่
ก็ต้องฉลอง30 ปีก็เป็นธรรมเนียมอ่ะคือ
ครับ
ครับ
อย่างพิษณุนินกัดเนี่ยก็ยังพูดบ่อยๆเลยไม่น่าเชื่อว่าคิวทองหนังสือเล็กๆคนอ่านก็กลุ่ม เล็ก
ครับ
แต่ว่าสามารถยืนหยัดได้ถึง25 ปี
อืม
อืมครับ
อันนี้เป็นข้อเขียนของคุณพิษณุที่เขียน ไว้เมื่อ5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
4 ปีที่ผ่านมา
ครับ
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 เอาละฮะวันนี้ขอขอบคุณคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เล่าเรื่องการกำเนิดของต๋องศิษย์ฉ่อยให้กับพวกเราได้รับทราบหน่อยนะครับ
ได้ครับครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
ยินดี
ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละฮะ30 ปีในปีหน้า
ใช่นะครับ
นะสำหรับคิวทองนะครับแล้วก็ปีหน้าของเราก็รายการ1 ปีพอดี
คือมีหลายๆคนที่คุณศักดายังพูด
<laughs> ครับ เยอะนะค่อนข้างเยอะนะฮะคนที่มาอยู่
ต้องอีกหลายคนที่ยังกล่าวไม่ถึงนะครับไม่ว่าคุณเป็นคนนี้คุณอเนก
ใช่ใช่ อืม
นะครับหรือ วัฒนานนท์นะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการทีมที่ต่อจากคุณชนิด
ครับ
และให้การสนับสนุนหนังสือนิสารสนุกเกอร์คิวทองเนี่ย
คิวทอง ครับ
มาตลอดระยะเวลานะครับ
อืม
แล้วก็คุณสุนทรจารุมนนี่
แน่นอน ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ครับ
ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงนะครับหนึ่งนะครับ
ใช่ เพราะเชื่อว่าปีหน้าฉลอง30 ปีเราก็ต้องไปฉลองที่โฮคิเช่นแหละครับ <laughs> เอาละพักสักครู่ครับช่วงหน้าทีเด็ดจากอาจารย์ต่ายพิจิตรไม่ได้เก่งแค่ร้องเพลงเดียวนะครับ <laughs> แทงสนุกเป็นอาชีพครับสักครู่ครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานกันเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย